พี่เสือครับ คุณคิดยังไงคุณแต่งตัวแบบนี้มาโรงเรียนครับผมดูการแต่งตัว
ก็มัน เป็นลูกใหม่นะครับ
ครับผม
มัน ใช้มาตั้งนานแล้ว
แล้วครับผม แล้วทรงผมนี่ทำไมคุณถึงได้ตัดทรงนี้ครับผม
ฮะ
ทำไมคุณถึงได้ตัดทรงผมทรงนี้ครับ
อ๋อ เพราะว่า พวกกองทัพบกเรียกตัวผมไปนะครับ
ไปทำไมครับ
ไปฝึกอบรมเล็กน้อยเรื่องเกี่ยวกับทหาร
ครับผม แล้ว
สอกมาที่มึง
อะไรนะ
สอกมามึงนะ
โอ้ยไม่ได้ครับผมคุณต้องมองกล้องผมตลอดครับ
เออว่าเรามึงเบิ่งนู่นนี่
ครับ กลับบ้านไปตอนเย็นคุณมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็กินเหล้าไปวันๆธรรมดาครับ
ครับผม มีแค่นี้เหรอครับ
ครับผม ติดต่อได้ทาง Facebook นะ
Facebook อะไรครับ
.com เลย
.com พวง dot อะไรชื่อ Facebook คุณ
โอ้ยพ่อเร็วห้าเนี่ยพูดได้
ขอผมขอถามคุณยกตัวอย่างความดีที่คุณเคยทำมาหน่อยครับผม
ความดีก็ไปวัดไปวาบ้าง แล้วก็ช่วยคนแก่ข้ามหนทางบ้าง
หนทางที่ไหน
หนทางที่ตลาดนัดคลองถมเมื่อวานนี้ครับ
ช่วยใคร
ช่วยผู้เฒ่าครับ
ผู้เฒ่าบ้าน
บ้านงิ้ว
ถ้าคุณโกหกคุณตกนรกนะครับ
ครับใช่ครับ
จริงนะ
ครับใช่ใช่
อ่า ครับ